สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
นะโมครับ
วันนี้น้องนโมทำอะไรครับลูก
วันนี้สร้างหุ่นแท็กเส้นครับ
โอ้ครูให้โจทย์ไว้ยังไงครับสำหรับวันนี้
ครูให้ สร้างหุ่นเองครับ แล้วก็ให้เดินตามเส้น
อืม อ๋อสร้างหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ โจทย์คือให้สร้างหุ่นยนต์เองและสามารถเดินตามเส้นได้ใช่ไหม วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ การสร้างหุ่นยนต์ตัวแรกเลยเป็นยังไงบ้างครับ ยากไหมครับ
ยากครับ
ยาก แล้วมีเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
หุ่นยนต์ตัวแรกๆไม่ค่อยแข็งแรงครับ
สำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้ อืทีนี้เราก็ปรับเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหเก่งมากเลย ตอนนี้หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถเดินตามเส้นได้ไหมครับ ได้แล้วใช่ไหมอันไหนโชว์หน่อยครับ ถึงยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ แต่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกใช่ไหมครับทำได้ดีมากเลย เก่งมากๆเลย โอเคเก่งมากเลย ขอบคุณครับ